ติดตั้ง AnyDesk โปรแกรมรีโมทหน้าจอที่จะสามารถช่วยให้คนที่จะมาช่วยเหลือเราเนี่ยสามารถคลิกหน้าจอของเราได้ ใช้งานได้จริงแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปชมในคลิปพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง TI-TEAM นะครับผมช่องที่นำ trick การใช้งานฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ในด้าน IT ต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมโอเคมาครับผมเราพูดถึงคลิปวันนี้นะคลิปวันนี้ก็จะเป็นคลิปง่ายๆ สั้นๆ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งโปรแกรม AnyDesk ไม่รู้ว่าอ่านว่ายังไงนะครับผมบางคนก็อ่าน AnyDesk บางคนก็อ่าน AnyDesk เป็นโปรแกรมสำหรับใช้ในการรีโมทเดสก์ท็อปนะครับผมรีโมทหน้าจอคนอื่น หรือให้คนอื่นเนี่ยรีโมทมาที่เครื่องเรานะผมซึ่งมีความปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับผมโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะผมวิธีการนะผมติดตั้งนะก็คือไปที่ Google นะผมเข้าเบราว์เซอร์อะไรก็ได้นะครับผมจะ Google จะ Edge จะ Safari อะไรก็ได้นะครับผมพิมพ์คำว่า AnyDesk ตามนี้นะผมนี่ AnyDesk นะครับผม AnyDesk กด Enter ไปนะครับผมจะขึ้นเว็บไซต์ของเขามานะครับผม anydesk dot com เนาะหรือใครจะพิมพ์เป็น anydesk dot com เลยก็ได้นะครับผมอ่ะถ้า anydesk dot com นะลองดู AnyDesk นะครับผมแล้วก็ .com อันนี้ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์โดยตรงของอ่ะตัวซอฟต์แวร์เลยนะครับผมอ่ะพอเข้ามาหน้านี้ปุ๊บกดคำว่า download now นะครับผมกดเข้าไปเขาก็จะเด้งไฟล์มาให้เราดาวน์โหลดนะครับผมเราก็เลือกเก็บไว้ที่อ่าสักที่หนึ่งนะผมเลือกเก็บไว้ที่ดาวน์โหลดเนาะก็เป็นไฟล์ anydesk dot exe นะครับผมกด save ไปนะครับผมอ่าเราก็จะได้ไฟล์นี้มาไฟล์หนึ่งเห็นไหมอยู่ข้างบนนี้นะครับผมกดเข้าไปดูที่โฟลเดอร์นั้นนะครับผมเป็นไฟล์นี้มานะครับผมวิธีติดตั้งก็คือดับเบิลคลิกเลยนะครับผมดับเบิลคลิกเลยนะพอกดขึ้นมานะผมก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ อันนี้ยังไม่เสร็จนะ เราต้องมากด install ตรงนี้อีกนะครับผมถ้าเราไม่ติดตั้งตรงเนี้ยบางทีเนี่ยคนที่รีโมทมาหาเครื่องเราเนี่ยคนที่จะมาช่วยเราเนี่ยจะไม่สามารถคลิกอะไรของเราได้นะครับผมเราก็กด install ตรงนี้ไปอีกครั้งหนึ่งนะผมนี่ตึ้งนะครับผมแล้วก็กด accept ไปครับผมปึ้งกด yes ไปครับผมรอสักพักหนึ่งนะผมให้โปรแกรมทำงานนะเดี๋ยวโปรแกรมจะเด้งเปิดขึ้นมาเองนะผมถ้าขึ้นอันนี้ขึ้นมาก็ไม่ต้องติดตั้งนะผมกด don't install ไปนะผมอ่ะพอมาหน้านี้ปุ๊บนะผมมันจะมีแท็บให้เราเลือกอยู่ตรงนี้นะผมสามารถกดปิดตรงนี้ไปได้เลย แล้วก็ไปที่แท็บตั้งต้นของเราเนาะถ้าเราจะให้เขารีโมทมาเครื่องเราเนี่ยเราก็แจ้งเลขตรงนี้ไปให้เขานะผมนี่เลขตรงนี้ไปให้เขาแต่ถ้าเราจะรีโมทเครื่องเขาเนี่ยเราก็ให้เขาแจ้งเลขตรงนี้มา แล้วเราก็ใส่เลขตรงนี้ไปเก้าหลักเนาะแบบนี้นะครับผมประมาณนี้แล้วก็กด enter ได้เลยนะครับผมผมจะลองรีโมทจากมือถือมาที่เครื่องของคอมพิวเตอร์ดูนะให้เพื่อนๆเห็นภาพนะผมสองห้าเก้า เก้าห้าเก้า ห้าศูนย์สามนะครับผมพูดถึงความปลอดภัยนะผมความปลอดภัยก็คือถ้าเขารีโมทมาเครื่องเรานะผมเราต้องกด accept ให้เขาเขาถึงจะสามารถควบคุมเครื่องเราได้นะผมถึงจะสามารถ คลิกอะไรหน้าจอของเราได้นะครับผมบางทีมันไม่เด้งนะมันไม่เด้งมาข้างหน้าอย่างนี้ผมถ้ามันเด้งเนี่ยมันจะขึ้นมาแบบนี้นี่มันจะขึ้นมาแบบนี้ แต่ว่าถ้ามันไม่เด้งเนี่ยมันอาจจะซ่อนอยู่ข้างล่างนะผมแล้วก็อาจจะมาคลิกดูเอ้ยรีโมทมาหรือยังอย่างเงี้ยผมแต่ส่วนมากเนี่ยมันจะเด้งมาแบบนี้เลยนะผมให้เรากด accept นะผมนี่บอกว่ารีโมทมาจากเครื่องโทรศัพท์มือถือ vivo นะครับผมเครื่องนี้นะครับผม ถ้าเราไม่กด accept เขาจะไม่สามารถมองเห็นหน้าจอเราได้นะผมถ้าเรากด dismiss ไปเนี่ยเขาก็จะถูกคือเหมือนเป็นการปฏิเสธไม่ให้เขารีโมทนะผมถ้ากด accept ไปปุ๊บเขาก็จะเห็นหน้าจอเราอย่างนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเรากลัวว่าเอ้ยไม่อยากให้เขาทำต่อแล้วเราสามารถกด disconnect ไปได้เลยเขาก็จะหลุดหน้าจอ ซึ่งทุกครั้งในการ connect เนี่ย เราต้องกด accept ให้เขาทุกครั้ง เขาถึงจะรีโมทหน้าจอของเราได้นะครับถ้าเราไม่กดให้เขาก็คือปลอดภัยไม่จำเป็นต้องมีอะไรนะครับหลักการก็ประมาณนี้นะผมสำหรับการติดตั้ง AnyDesk บน Windows นะครับใช้ได้ทั้ง Windows สิบ แล้วก็ Windows สิบเอ็ด โอเคผมประมาณนี้แล้วกันเนาะใครสงสัยอะไรก็สามารถถามที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ